สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ Google กันนะคะ อ้างอิงจากรายงานของ The Indian Express ค่ะ หลักๆ เลยก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับพนักงานในองค์กร
ครับผม
ก็น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมบริษัทเทคใหญ่ ๆ อย่าง Google เนี่ย ถึงมีโครงการ เอ่อ เรียกว่าสมัครใจลาออกตอนนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางบริษัทหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันค่ะ
ครับ ภาพรวมก็คือ Google กำลังปรับโครงสร้างครั้งใหญ่อยู่ครับ ซึ่งก็น่าสนใจว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่เขาลงทุน เอ ไอ เพิ่มขึ้นเยอะด้วยนะ
ค่ะ ข่าวหลักเลยก็คือ Google เสนอโครงการที่เรียกว่า Voluntary Exit Program หรือ วี อี พี
ครับ วี อี พี
ให้พนักงานในหลายแผนกเลยตั้งแต่วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง เขาก็บอกว่าเป็นแนวทางปรับเปลี่ยนกำลังคนนะคะ
ใช่ครับ ตามรายงานเนี่ยแผนกที่ได้รับผลกระทบก็มี Knowledge and Information หรือ เค เอ็น ไอ นะครับ
เค เอ็น ไอ
แล้วก็มีวิศวกรรมส่วนกลาง การตลาด วิจัย สื่อสารเอ่อแล้วก็มีข่าวลือด้วยว่าอาจจะรวมทีม Search กับ Ads เข้าไปด้วย
เนื่องจากการลดคนเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หรือเปล่าคะ หรือว่าครั้งนี้มันมีบริบทอะไรที่เอ่อเฉพาะเจาะจงกว่านั้นไหมคะ
คือมันก็น่าจะเชื่อมโยงกับเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าพอจำกันได้นะครับ ซี เอฟ โอ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อตุลาปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ ค่ะ
ว่าบริษัทกำลังให้ความสำคัญกับการคุมค่าใช้จ่ายมาก ๆ เลย
อ๋อ คุมรายจ่าย
ครับ เพื่อจะเตรียมลงทุนเรื่อง เอ ไอ ที่จะเพิ่มขึ้นเยอะ ๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแหละครับ วี อี พี ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการปรับองค์กรให้มันเอ่อมีประสิทธิภาพมากขึ้นตามแผนนั้น
มีพูดถึงบันทึกข้อความในด้วยนะคะ จากผู้บริหารชื่อ Nick Fox อันนี้น่าสนใจมาก เนื้อหาเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ อันนั้นค่อนข้างเอ่อชี้เฉพาะเลยครับ ตามที่ ซี เอ็น บี ซี เขาไปเห็นมานะ คือข้อความเนี่ยเขาบอกว่าข้อเสนอนี้เป็นเหมือนแบบว่า ทางออกที่สนับสนุน
Supportive exit path
ใช่ครับสำหรับพนักงานที่ไม่ค่อยสอดคล้องกับกลยุทธ์ใหม่ของบริษัท หรืออาจจะมีปัญหาเรื่อง performance บ้าง แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามกระตุ้นพนักงานที่ผลงานดีๆ ที่แบบตื่นเต้นกับอนาคตของบริษัทให้อยู่ต่อ
อ๋อ มีแบ่งกลุ่มด้วย
ใช่ มีประโยคเด็ดเลยเขาบอกพนักงานกลุ่มหลังว่า ถ้าคุณตื่นเต้นกับงานของคุณ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งจริง ๆ ว่า คุณจะไม่รับข้อเสนอนี้อะไรทำนองนั้น
โห การสื่อสารแบบนี้ก็ค่อนข้างตรงนะคะ
ครับผม
เหมือนใช้ วี อี พี เป็นเครื่องมือคัดกรองไปในตัวเลย ทั้งเรื่องผลงานทั้งเรื่องความเข้ากันได้กับทิศทางใหม่ แต่คำว่าทางออกที่สนับสนุนนี่ฟังดูดีนะคะ แต่ก็แอบคิดว่ามันเป็นวิธีนุ่มๆในการบอกให้คนที่ไม่เข้าเกณฑ์พิจารณาตัวเองหรือเปล่า
อืม ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ครับ
แล้วผลกระทบมันจะใหญ่แค่ไหนคะ อย่างแผนก เค เอ็น ไอ ที่ว่านั่นคนเยอะมากเลยนี่คะ เป็นหมื่นเลย
ใช่ครับ เค เอ็น ไอ นี่ใหญ่มาก แต่ว่าตัวเลขพนักงานที่ได้รับผลกระทบจาก วี อี พี รอบนี้นะครับเอ่อยังไม่มีตัวเลขยืนยันชัดเจนออกมา แต่การที่แผนกใหญ่อย่าง เค เอ็น ไอ ซึ่งเพิ่งปรับโครงสร้างไปไม่นานเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ได้รับข้อเสนอ วี อี พี ด้วย ก็ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับ
ค่ะ น่าจับตามองจริง ๆ
มันบอกว่าการปรับเปลี่ยนครั้งเนี้ยมันอาจจะลึกแล้วก็กว้างกว่าที่เราเห็นภายนอก
แล้วนอกจากเรื่อง วี อี พี เนี่ยค่ะ Google มีทำอย่างอื่นอีกไหมคะ ในช่วงนี้เพื่อปรับตัวรับยุค เอ ไอ
มีอีก สอง เรื่องใหญ่ ๆ ที่ทำคู่ขนานกันไปครับ เรื่องแรกก็คือการพยายามผลักดันให้พนักงานที่อยู่ใกล้ ๆ ออฟฟิศเนี่ยกลับเข้ามาทำงานแบบไฮบริดมากขึ้น
อ๋อ กลับเข้าออฟฟิศ
ครับ เพื่อให้ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น สอง คือเขากำลังปรับปรุงแพลตฟอร์มการเรียนรู้ภายในครั้งใหญ่เลย โดยเน้นพัฒนาทักษะด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะให้กับพนักงานที่ยังอยู่กับบริษัท
อ๋อค่ะ ก็คือมีทั้งเอาคนออก มีทั้งดึงคนกลับออฟฟิศ แล้วก็พัฒนา skill คนเก่าด้วย
ถูกต้องครับ จะเห็นว่ามันเป็นยุทธศาสตร์หลายด้านเลย ใช้ วี อี พี ปรับขนาดทีม ดึงคนกลับออฟฟิศมาทำงานร่วมกัน แล้วก็เร่ง upskill เอ ไอ ให้คนที่เหลือ ทั้งหมดนี้ก็คือชี้ไปทิศทางเดียวกันหมดเลย คือเตรียมองค์กรให้พร้อมสุดๆสำหรับอนาคตที่ เอ ไอ จะเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก
สรุปได้ว่า Google กำลังปรับทัพครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งขนาดทีม ทักษะวิธีการทำงาน ลดต้นทุนในส่วนที่ไม่สอดคล้อง แล้วก็ไปทุ่มลงทุนหนัก ๆ กับคนกับ training ด้าน เอ ไอ
ครับ เป็นการผสมผสานการระหว่างลดขนาดกับการปรับโฟกัสใหม่ที่ชัดเจนมาก ๆ สิ่งที่น่าติดตามต่อก็คือ แล้วบริษัทเทคอื่น ๆ ล่ะ เขาจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงระลอกนี้ยังไงบ้าง การต้องมา balance เรื่องต้นทุน เรื่องปรับกลยุทธ์ใหญ่ ๆ อย่าง เอ ไอ แล้วก็เรื่องขวัญกำลังใจพนักงาน ผ่านเครื่องมืออย่าง วี อี พี เนี่ยเอ่อผมว่าเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนมากนะครับ
ค่ะจริงค่ะ ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือพอ เอ ไอ มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนี่ย นิยามของคำว่าสอดคล้องกับกลยุทธ์ หรือทำงานได้ตามความคาดหวังในบริษัทเทค หรือองค์กรอื่นๆเนี่ย มันอาจจะต้องเปลี่ยนไปหมดเลยก็ได้ในอนาคตอันใกล้นี้
อืม น่าคิดมากครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามต่อจริง ๆ ค่ะ